สวัสดีครับปุ๊ก๋องชาแนลกลับมาอีกเช่นเคยครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก๋องชาแนลครับผมคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูไม้ดอกไม้ประดับที่ผมปลูกไว้ดีกว่าครับดูความสวยงามและก็ดูแล้วมันสดชื่นตาครับผม เปิดหัวด้วยผีเสื้อลายตีครับผมผีเสื้อลายตีนี้ปลูกง่ายดูแลง่ายครับชอบอยู่ลำไรครับรดน้ำวันละครั้รบหรือ2วันครั้งก็ได้ครับนี่ฮะผีเสื้อลายตีครับส่วนข้างหลังนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะครับปลาขาปลาค,ลาคับครับ มีทั้งลูกนอกมีทั้งไทยครับคาบไทยแล้วก็เป็นลูกนอกด้วยนะครับที่ผมเลี้ยงไว้อไปดูต้นอื่นดีกว่าครับอันนี้ชาตัดครับผมมีโรงเรือนครับแต่ว่าโดนพายุจัดการผมก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่บอ่อปลาคาบเนี่ยครับแต่ผมผมว่าย้ายมาเนี่ย รู้สึกว่ามันดีขึ้นครับเพราะโรงเรือนแคทตัสของผมมันมีกําแพงมันมีกําแพงเล่าความร้อนมันเยอะเกินไปผมว่าทําให้แ,แคทตัสมันโซมครับเพราะมาอยู่เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ผมว่ามันมันฉ่ำมันสวยครับแหมขนาดให้กินแล้วยังมาขอเนาะ สว่สวนอันนี้ขอประทานอาภัยครับผมไม่รู้จักชื่อครับผมสวยดีครับแต่เพี้ยแป้งนี่ชอบจริงๆ ทำไงดียาเส้นครับแช่น้ำไว้คืนหนึ่งครับผสมกับน้ำยาล้างจานแล้วก็มาฉีดพ่นครับไม่ต้องไม่ต้องผสมเยอะนะครับเน้แปลงนี่เรียบร้อยครับตายหมดครับอ่ะดูไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็คัดๆคัดตัดครับหรือกระบองเด็ดครอันนี้ดอกเริ่มออกแล้วครับ ีเสื้อลาตีดอกสว,สวยอันนี้ดอกเป็นขาวอมม่วงครับผมฝาเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆครับผม มันมีหลายสายพันธุ์ครับมีหลายแบดครับตัดส่วนอันนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อหรอกครับท่านผู้ชมนี่จะเริ่มออกดอกครับดอกสวยๆเป็นสีชมพูออกดอกบ่อยมากครับถ้าระบบดีๆนะครับมีแดดมีอาหารมีปุ๋ยสม่ำเสมอก็ขยันออกดอกครับอันนี้เหมือนกันครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่มั้งครับนี่ถ้าจะให้ดีต้องเปลี่ยนดินครับ แลก็ยาวเหมือนจรลวดนี้แต่ที่จริงเขากลมๆนะครับต้นเขาจะออกคล้ายๆต้นนี้ครับในี่ๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนยครับต้นอย่างเงี้ยกลมเงี้ยแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนดิในให้เขาแล้วก็เจอแดดน้อยไปหน่อยครับแสงไม่พอครับเขาก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม เห็นไม่ได้ต้องดึงออกส่วนอันนี้ดึงออกไม่ได้ครับอันนี้คือมะพร้าวเขาว่างนั้นนะส่วนเรื่องแคปตั่ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับอันนี้โอโลอันนี้สปอรโลสีครับดอกสวยมากนะครับ นี่ผมก็ทําผิดระบบไปหน่อยครับท่านผู้ชมที่จึงต้องใส่มะพร้าวสับครับไม่ใช่ดินครับถ้าใส่มะพร้าวสับเนี่ยจะสวยกว่าน,นี้ครับอันนี้โอโลครับนี่ต้องใส่มะพร้าวสับอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเวราวผมจะเปลี่ยนใหม่สวยนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพลิดเพลินตาพร้อมกับเสียงฟ้าเสียงฝนครับ อันนี้ที่จริงถ้ามีแดดมันจะสวยมากครับเขาเรียกว่านาผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรนโบว์ครับนี่จะเป็นสีชมพูสวยมากครับแต่ว่ามันเจอแดดน้อยไปหน่อยครับนี่ผมย้ายออกมาแล้ะดูแล้วมันสวยครับแคตตัดมันก็เลี้ยงง่ายครับ อย่าพิถีพิถันมันมากครับอย่าไปใส่ใจมันมากเรี่ยงให้มันอดๆอ,อ,อ,อยากๆครับถ้าเป็นกูรูก็จะรู้ครับผมกร,รู้เรื่องแคตตัสก็จะรู้ชื่อครับส่วนผมนี่ก็รู้เป็นบางอย่างครับ ส่วนมากจะไม่รู้ครับท่านผู้ชมมีโรคเลยนะครับนี่ผมแยกไว้ต่างหากแต่ต้องแยกให้ไกลกว่านี้ครับมีโลกสนิมครับต้องรักษาครับไปเรื่อยๆครับผมอันนี้ไม้กราฟครับ ไม้กราฟครับมันก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับไม้กราฟนี่สีชมพูเนี่ยเพิ่งจะย,าย้ายออกมาครับมาจากโรงเรือนครับผมโหนพายุสัดก,กระหน่ำครับช่วงนี้เนี่ยมาแล้วครับเสียงฟ้าเสียงฝนสาเหตุต้องกราฟเพื่อจะได้ต้นใหม่ครับนี่อย่างนี้ครับ นี่โตกันนี้ยผมก็จะดึงออกมาแล้วมาปลูกลงดินก็ได้ครับหรือกราฟใหม่ก็ได้ครับอันนี้คือสาเหตุที่ต้องกราฟครับหลายท่านกออ็คงจะรู้ครับถ้าท่านใดที่ไม่รู้ผมก็จะอธิบายให้ฟังเป็นสังเขปนะครับนี่มันมีหลายสายพันธุ์มันก็สวยเป็นแบบนะครับท่านผู้ชม พื้นที่ไม่มากก็ดูแลได้ครับผมแต่เขาก็ชอบแดดนะครับแดดลำไรบ้างจาไม่ใช่แดดลงเต็มที่ครับแล้วแต่บางสายพันธุ์นะครับสวยครับมันมีหลายสีนี่สีขาวสีเหลืองสีม่วงผมก็เคยเห็นนะครับสีเขียวแถบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆก็จะเป็นสีเขียวโอ้สวยครับสีม่วงก็มีครับสวยครับราคาก็ไม่ใช่ว่าแพงครับผม อันนี้ก็มะพร้าวครับแวะเวียนพาพาเพื่อนๆไปดูดอกไ,ไม้บ้างนิดๆหน่นนอยๆครับผมอมท่านใดที่ชอบสับประรดสีครับสายพันธุ์นี้ครับผมเคยเลี้ยงไว้ในล่มครับอ่าอยู่ลำไรนี่ใบเขาจะสีเขียวนะครับผมก็เลยเอาออกแดดลองดู ตายก็ตายลองดูครับท่านผู้ชมพอออกแดดครับสีสวยสวยครับสีแดงออกมาเลยครับเนี่ยนี่เนี่ยต้นเล็กๆเงี้ยสีแดงสวยสวยครับเอาออกแดดดีกว่าครับท่านผู้ชมกลาแงแดดเลยครับแล้วต้นเนี้ผมก็เพิ่งใส่มะพร้าวสับไปเมื่อกี้ครับเนี่ยอันนี้อยู่ในร่มนะครับที่จริงอะ่ะมันเป็นสีแดงเหมือนต้นนี้นะครับเหมือนต้นนี้ครับแต่ผมให้อยู่ในร่มอยู่ลำไร มันจะออกเขียวไม่ออกแดงผมว่าออกแดงจะสวยกว่าครับฟ้าฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมสงสัยต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามด้วยนะครับและท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูก็กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โชคดีมีความสุขครับร่ำรวยกันทุกคนขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมีแต่ความมั่งคั่งครับชีวิตมีแต่ความมั่งคัง่งร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพต้องมาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายก็จะจบคลิปก็ให้ผู้ชมดูอีกสักนหน่อยยังไม่ถ่ายมาไม่ถึงับผมก็อยู่ในบอกขอบบอปลาเนี่ยครับแต่ว่า อีกนิดนึงนี่ครับอันนี้โรงเรือนใหม่ผมครับโดนพายุครับผมกำลังปรับปรุงใหม่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จจะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าโรงเรือนใหม่มันเป็นยังไงแต่ผมไม่ได้ทำหรูหราอะไรหรอกครับโรงเรือนของผมเอาแบบบ้านๆดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นลิ้นมังกรคาบแก้วครับ ใครเปล่าไม่รู้ถ้าผิดก็ขออาัยด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูสับป,ประรดสีนิดนึงนี่ครับสับป,ประรดสีที่ผมปลูกไว้ค่อยๆแยกไปทิ้หนึน่งก็ซื้อมาครับแรกๆก็ซื้อมาต้นสองต้นครับเนี่ยผมก็แยกไปเลยอันนี้เขาแก่แล้วครับพอออกดอกปั๊บเขาจะออแทงต้นใหม่ขึ้นมาแทนครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใ,ใกล้ๆดีกว่าครับว่าออกดอกอยังไง ฝนครับผมนี่ครับท่านผู้ชมนี่ดอกเขาพอออกดอกปั๊บต้นเขาจะสซมากเลยครับอสูงไปใกล้ดีกว่าอ่าเพื่อนๆเห็นเห็นต้นใหม่ไหมครับนี่นี่นี่ได้ลูกแล้วครับผมก็จะแยกครับพอโตขึ้นมาหน่อยผมก็จะแยกพอแยกออกมาครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเครื่องปลูกก็มะพร้าวสับครับส่วนปุ๋ยก็ที่วัวก็ได้ครับ เอาขี้วัวดีกว่าครับออสมอลโคตก็ได้นมันก็จะสวยเป็นลักษณะนี้ครับอ้อยากให้เพื่อนๆดูดอกไม้แต่ก็ไม่ได้แล้วครับสายฝนมาแล้วครับเอาเอาเป็นว่าบายๆรอบสองครับผม